อ้าวสวัสดีครับวันนี้ผมกลับมาเล่นแบบเดิมเพิ่มเติมกันนะครับ วันนี้ผมก็เอ่อ หาเพื่อน หาเพื่อนที่อะไรไม่ไม่มีเพื่อนเล่นเลยตอนเนี้ยน่าเบื่อแม่ง เฮ้ยตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเล่นด้วยไม่อยากไปเล่นด้วย คนคนเขาพูดอะไรกันแบบนี้กันหมดแบบนี้เขากันหมดแล้ว ผมก็ไปออดี้ไม่มีเพื่อนเล่นแล้ว เปิดเทอมมา แน่นอนลมโดนลมกระทืบมาแน่นอนดู คือโอ้ยแหลกอะ อันนี้คือผมก็เหมือนเดิม ไม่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 ได้มาแต่งตัวนะ โอ้ยเครียดแล้วมีคนมามีคนมาเครียดแล้วเครียดแล้ว โอ้ เขียวอ่ะเขียวเจอเขียวอ่ะ มันเขียวปลอมอีกโง่ ลงน้ำไปซะเอ้าเชี่ยแม่งหลอกกูลงน้ำนี่หว่าไอ้เวน แม่งตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรเล่นโนแม่มือ หาเพื่อนดีๆไม่เจอผมต้องหาเพื่อนของคนที่เขาเขาพูดไทยไม่เป็นเท่านั้น คนดีด้วยต้องหาคนดีๆไม่ใช่คนเลวอย่างนั้นเอาจริงผมก็จะร้องเพลงต่อไป ไม่ใช่ว่าผมเจอคนไทยสองเยอะแต่ปากมาแบบนี้นะ พี วี พี ผมว่าไม่ใช่กูนะ นี่คือคลิปนี้เขาสอนให้รู้ว่า ไม่มีเพื่อนเล่น ไม่รู้เหมือนกัน คือถ้าผม ถ้าผมยังไม่มีเพื่อนเล่นต่อผมก็จะเลิกเล่น Roblox แล้วก็เลิกทำคลิป ต่อไปนะแต่จริงผมจะเลิกทำคลิปเพราะผมยังหาเพื่อนเล่นๆยังยังไม่เจอ ถ้างั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ผมจะเลิกทำคลิปถ้าผมยังหาเพื่อนไม่เจอนะบายบาย